อยู่ดีๆรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ประกาศบอกว่า เชิญชวนให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในบ้านไม่ว่าบ้านนั้นจะเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กครอบครัวเดี่ยวครอบครัวผสมที่กี่คนก็แล้วแต่ ให้มานั่งดูทีวีพร้อมๆกันเพียงแค่เครื่องเดียวในบ้านหลังเดียว
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
พอพูดถึงเรื่องอากาศมันก็มีเรื่องนึงที่น่าสนใจนะฮะซึ่งขณะนี้ทุกประเทศทั่วโลกนั้นมีต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าสูงหมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าหน้าตักสายป่าน นะสุขภาพทางด้านการเงินของงบประมาณแต่ละประเทศนั้นจะสามารถยืดหยุ่นมีเงินทุนมากพอถึงขั้นที่จะต้องเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับเรื่องพลังงานมากน้อยแค่ไหน อยู่ดีๆรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ประกาศบอกว่า เชิญชวนให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในบ้านไม่ว่าบ้านนั้นจะเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเล็กครอบครัวเดี่ยวครอบครัวผสมที่กี่คนก็แล้วแต่ ให้มานั่งดูทีวีพร้อมๆกันเพียงแค่เครื่องเดียวในบ้านหลังเดียว ก็เป็นเรื่องที่ตลกนะฮะพอได้ยินข่าวนี้ทุกคนโอ้มีงี้ด้วยแต่มันก็เป็นเรื่องที่แปลกไหมก็จริงอีกทำไมถึงเกิดขึ้นได้แต่มันก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับประเทศญี่ปุ่นแล้วซึ่งเขากำลังเผชิญเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้ามีไม่พอใช้ ฟังดีๆนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยไฟฟ้าไม่พอใช้ไม่ใช่ว่าคนเขาไม่มีปัญญาในการจ่ายค่าไฟ เป็นคนละเรื่องกันเลยแต่เป็นคนละเรื่องที่อาจจะนำมาสู่วันหนึ่งในประเทศที่ตอนนี้กำลังใช้ไฟมากยิ่งขึ้นท่ามกลางต้นทุนที่สูงขึ้นเรื่อยๆเป็นเพราะว่าประเทศเหล่านั้นต้องนำเข้าวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้ามากขึ้นอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยถึงวันหนึ่งอาจจะถูกเรียกร้องอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับ โคอิจิ ฮากิอุดะ แกเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของประเทศญี่ปุ่น ก็ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ว่าทำยังไงอะนะที่ต่อไปเนี้ยการใช้ไฟฟ้าในญี่ปุ่นซึ่งกำลังเกิดปัญหาว่ามันผลิตแล้วมันไม่พอ เนื่องด้วยหลายสาเหตุ จนในที่สุดทำให้กรุงโตเกียวเนี่ยนะครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านไปเนี่ย เกิดภาวะที่เรียกว่า black out หรือไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเกือบครึ่งเมืองหลวงก็คือกรุงโตเกียว ซึ่งโตเกียวเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่มีจำนวนประชากรอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบสี่ล้านคน นะทีนี้พอมันเมืองดับหมายว่าไฟนี่ดับเมืองหลวงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองคิดดูนะถ้ามันเกิดขึ้นกับกรุงเทพเนี่ย นะแล้วไฟมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยดับไปครึ่งหนึ่งแล้วดับนานด้วยเนี่ยครับ คำถามจะเกิดขึ้นความเดือดร้อนจะตามมาเสียงบ่นเสียงร้องอู้จะมีเกิดขึ้นทันที ทีนี้สิ่งที่รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจการค้าอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นออกมาบอกงี้ก็เพราะว่า ด้วยสถานการณ์อย่างนี้ทำให้ปริมาณการใช้ไฟในช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่นที่กำลังจะมาถึง ฤดูร้อนบ้านเราไปแล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ฤดูฝนผสมร้อน แต่ญี่ปุ่นเขาฤดูร้อนจะมาตั้งมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาสามเดือนเนี่ย ร้อนญี่ปุ่นก็ถือว่าร้อนสุดๆเหมือนกันนะครับและร้อนเป็นสถิติของประเทศเขาทุกปีขึ้นมา สิ่งที่เขาประเมินไว้ละว่าหน้าร้อนนี้ของญี่ปุ่นโดยเฉพาะในภูมิภาคของกลางขึ้นเหนือและในนั้นก็รวมพื้นที่ของเมืองหลวงไว้ด้วยคือกรุงโตเกียวจะมีการใช้ไฟมากยิ่งขึ้น จนในขณะนี้ปริมาณไฟสำรอง ที่ใช้ในกรุงโตเกียวตกลงมาเหลืออยู่แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นี่คือปริมาณสำรองนะฮะ ในทางทฤษฎีในทางกำลังไฟฟ้า ของการไฟฟ้าญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่บอกว่านี่คือสัญญาณวิกฤต เพราะว่าขณะนี้ปัจจุบัน สามเปอร์เซ็นต์ คือปริมาณสำรองอยู่ที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วพอมันเข้าหน้าร้อนจริงๆแสดงว่ายิ่งต้องใช้ไฟมากยิ่งขึ้นเพราะอากาศร้อนยิ่งเปิดแอร์ทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นระดับสำรองไฟฟ้าในกรุงโตเกียว มันจะตกต่ำมากกว่านี้อีก ถึงขั้นต้องทำให้รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจออกมาพูดอย่างนี้ครับ ขอความร่วมมือ แต่จริงอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นประโยชน์ที่ใช้ในประเทศไทยคือขอความร่วมมือนะขอญี่ปุ่นนี่บอกขอร้องเลยฮะให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นที่อยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งไม่ว่าคุณจะมีสมาชิกในครอบครัวกี่คนก็ตาม เวลาดูทีวีขอให้มารวมตัวกันดูทีวีเพียงเครื่องเดียวภายในบ้าน ขอต่อไป ฝาชักโครกรองนั่งใน ห้องของญี่ปุ่นตามบ้านตามเรือนก็แล้วแต่มักจะมีระบบที่ทำความอุ่นโดยอัตโนมัติ เพราะเมืองเขาเวลากันหน้าหนาวคนหนาวจัดจริงๆถูกไหมฮะเขาบอกว่าขอให้ปิดระบบการทำความอุ่นของฝารองนั่งชักโครกซะอย่าใช้เพราะมันใช้ไฟ นะนี่เป็นการขอตัวที่สอง สิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับก็บอกว่าขอให้เปิดแอร์เฉพาะในห้องที่มีการนั่งรวมกันเป็นจำนวนมากเท่านั้น อย่าเปิดมากในห้องที่แม้จะมีคนนั่งอยู่เพียงคนเดียวต่อให้คนนั้นจะเป็นผู้สูงอายุก็ตาม ขอสามอย่างเลยนะฮะ โอ้โหคิดดูสิครับถ้าวันหนึ่งมาขอให้ประเทศไทยบอกว่าช่วยดูทีวีกันเพียงแค่เครื่องเดียวภายในบ้านได้หรือไม่ เวลาดูให้มารวมตัวดูแค่เครื่องเดียวในบ้านคุณทำได้หรือไม่อ่ะถามท่านผู้ชมก็ได้ถ้าวันหนึ่งนะครับรัฐบาลบอกว่าขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยในครอบครัวนั่งดูทีวีเพียงเครื่องเดียวกับสมาชิกในบ้านเท่านั้นห้ามดูเกินกว่าหนึ่งเครื่องภายในบ้าน ท่านผู้ชมรับได้ไหมครับ <laughs> เอาถามเล่นๆนี่นะฮะ วันหนึ่งถ้าประเทศไทยนะฮะรัฐบาลบอกว่าขอ ให้ประชาชนคนไทยในครอบครัวนั่งดูทีวีเพียงเครื่องเดียวในบ้าน ห้ามเปิดทีวีมากกว่าหนึ่งเครื่องในบ้านรับได้หรือรับไม่ได้อะนะครับส่งเข้ามานะฮะรับได้ก็ส่งมารับไม่ได้ก็ส่งมานะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดที่กลายเป็นประเด็นตรงนี้เพราะว่า ญี่ปุ่น เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เดือนมีนาคม เกิดสิ่งที่เรียกกันว่าคลื่นยักษ์สึนามิครั้งใหญ่ และเป็นครั้งที่สร้างความรุนแรงและเสียหายให้กับเตาปฏิกรณ์ปรมาณูรวมไปถึงโรงงานที่ผลิตไฟฟ้าที่เมืองฟุกุชิมะ ซึ่งในที่สุดนั้นก็ทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโรงงานผลิตไฟฟ้าของฟุกุชิมะก็ไม่สามารถเดินเครื่องได้เต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะสารกัมมันตรังสีอะไรก็แล้วแต่ จนถึงปัจจุบันนั่นหมายความว่าแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าที่เคยมีและสร้างเสถียรภาพให้กับการใช้งานในเมืองหลวงอย่างเช่นกรุงโตเกียวเนี่ยวันนี้มันหายไปมันเสียหายไปและเป็นเวลามาร่วมๆจะทศวรรษแล้วที่ยังไม่สามารถจะหาแหล่งพลังงานไฟฟ้าเข้ามาทดแทนได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนอย่างที่โรงไฟฟ้าฟูกุชิมะที่เกิดขึ้น และสิ่งสำคัญต่อไปก็คืออย่างที่บอกไงว่าพออากาศมันร้อนมากยิ่งขึ้นคนยิ่งใช้ไฟมากยิ่งขึ้นถูกไหมฮะ จนถึงนาทีนี้จึงทำให้เกิดมีการร้องขอจากรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจนะการค้าและอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นว่าขอให้คุณ ชาวญี่ปุ่นในกรุงโตเกียวและภาคตะวันออกนั้นช่วยกันมานั่งดูทีวีเครื่องเดียวภายในบ้านจะได้ไหมนะครับ <laughs> นี่แหละครับถึงได้บอกแล้วครับว่าเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมอากาศเปลี่ยนอะไรทุกสิ่งอย่างนาทีนี้เนี่ยมันแทบจะเป็นเรื่องเดียวกันและมีผลกระทบซึ่งกันและกันเข้าไปแล้วนะครับงั้นคำถามเมื่อสักครู่ถามท่านผู้ชมไปนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับประเทศไทยหรือว่ารัฐบาลไทยร้องขอให้ท่านผู้ชมว่าต่อไปนี้ขอให้สมาชิกครอบครัวของคนไทยในบ้านหลังนั้นดูทีวีพร้อมกันเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นในบ้านรับได้ไหมครับรับได้หรือรับไม่ได้ส่งเข้ามานะครับที่เป็นคำถาม ที่เราต้องการให้มีคำตอบด้วยนะ <laughs> ไม่งั้นแล้วคุยกับบัญชาคุยคนเดียวไม่หนุกนะครับ